กิจการวิทยุกระจายเสียงเกิดขึ้นมาครั้งแรกในประเทศไทยในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินขณะดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และการคมนาคมได้จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นที่ตึกที่ทำการไปรษณีย์ปากคลองโอ่งอ่างตำบลวัดลาดบูรณะโดยใช้ชื่อสถานีว่า สี่ พี เจ และต่อมาได้มีการประกอบเครื่องส่งคลื่นวิทยุขนาดกลาง หนึ่ง กิโลวัตต์ขึ้นเพื่อทำการทดลองส่งออกอากาศที่ตำบลศาลาแดงโดยใช้ชื่อสถานีว่า หนึ่งหนึ่ง พี เจ ซึ่งการใช้ชื่อสถานีว่า พี เจ ในยุคนั้นย่อมาจากคำว่าบุรฉัตรชัยยากร ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งตรงกับวันฉัตรมงคลในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เปิดการส่งวิทยุเป็นปฐมฤกษ์โดยใช้ชื่อสถานีว่าสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทซึ่งตั้งอยู่ที่วังพญาไทมีกำลังส่ง สองจุดห้า กิโลวัตต์ โดยพิธีเปิดสถานีกระทำโดยอัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระราชพิธีฉัตรมงคลมากระจายเสียงสู่พสกนิกรโดยมีใจความตอนหนึ่งว่า การวิทยุกระจายเสียง
การวิทยุกระจายเสียง
ที่ได้ริเริ่มจัดตั้งขึ้น
ที่ได้ริเริ่มจัดตั้งขึ้น
และทำการทดลองตลอดมานั้น
และทำการทดลองตลอดมานั้น
ก็ด้วยความมุ่งหมาย
ก็ด้วยความมุ่งหมาย
ที่จะส่งเสริมการศึกษา
ที่จะส่งเสริมการศึกษา
การค้าขาย
การค้าขาย
และการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชน
และการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชน
ดังนั้นจึงถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติซึ่งกิจการวิทยุกระจายเสียงได้พัฒนาแพร่หลายมาเป็นลำดับ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีสถานีวิทยุกระจายเสียงอยู่ หก สถานีโดยในยุคแรกได้จัดตั้งขึ้นเมื่อครั้งยังใช้ชื่อหน่วยว่ากองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือกลปกลางทำการกระจายเสียงเพื่อต่อสู้ทางความคิดกับลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แก่สถานีวิทยุกระจายเสียงวสเก้าหนึ่งเก้าตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี สถานีวิทยุกระจายเสียงวสเก้าศูนย์เก้าตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร สถานีวิทยุกระจายเสียงวสเก้าหนึ่งสี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย สถานีวิทยุกระจายเสียงวสเก้าหนึ่งสองตั้งอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส และสถานีวิทยุกระจายเสียงวสเก้าสองหนึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งต่อมาสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรปกลาง ได้แปลสภาพเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาแต่ยังคงใช้ชื่อหมายเลขสถานีวิทยุเช่นเดิม สถานีวิทยุกระจายเสียงของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีภารกิจส่งกระจายเสียง เผยแพร่พระราชกรณียกิจ ข่าวสาร วิชาการต่างๆเกี่ยวกับอาชีพและความเป็นอยู่ของราษฎร นำเสนอบทความสารคดีและให้ความรู้ความบันเทิง เป็นสื่อกลางระหว่างประชาชนกับรัฐบาล ซึ่งเป็นแผนงานด้านการประชาสัมพันธ์ และการปฏิบัติการจิตวิทยา ในพื้นที่รับผิดชอบ อันเป็นแผนงานหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา